สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ การพูดคุยในวิดีโอคลิปนี้ผมตั้ง เป็นประเด็นเอาไว้ว่า สรุปและวิเคราะห์คำพิพากษาของศาลปกครอง คดีรับจำนำข้าวครับผมกำลังจะพูดถึงคำพิพากษาของศาลปกครองสองศาลครับ ก็คือศาลปกครองกลางกับศาลปกครองสูงสุดในคดีรับจำนำข้าวนะครับซึ่งศาลปกครองสูงสุดก็เพิ่งได้มีคำพิพากษาแถลงต่อสื่อมวลชนไปเมื่อวานนี้ หมาดๆนะครับ ก็ผมจะสรุป นะครับเฉพาะในส่วนที่ผมเห็นว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญสำคัญ นะครับไม่ว่าจะเป็นจากคำพิพากษาของศาลปกครองกลางหรือศาลปกครองสูงสุดก็ตามนะครับนะ เมื่อสรุปแล้วในช่วงท้ายผมก็จะ วิเคราะห์ครับว่าในมุมมองของผมนั้นผม เห็นว่าอย่างไรนะเกี่ยวกับความพิพากษานั้นหรืออาจจะวิเคราะห์นะในส่วนอื่นเพิ่มเติมด้วยก็ได้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูคลิปตรงนี้นะสิ่งที่ท่านจะได้ฟังนั้นเป็นสรุปนะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะเห็นรายละเอียดทั้งหมดของคำพิพากษาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากครับท่านสามารถเข้าไปหาดูได้ในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นใน Google หรือใน YouTube หรือใน Facebook นะซึ่งจะมีบรรดาคนที่เขาสนใจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือใครก็ตามแต่นั้นนำรายละเอียดมาลงให้ทราบอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนไว้ให้ทราบในเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับ ผมจะเริ่มต้นการพูดคุยตรงนี้ด้วยการพูดถึงที่มาของเรื่องครับ นะที่มาของเรื่องก็ไม่คงไม่ย้อนไปไกลนักนะครับนะที่มาของเรื่องนั้นก็น่าจะ ว่ากันที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์และสามีซึ่งต่อไปนี้เพื่อให้การเรียกขานชื่อของอดีตนายกนั้นสั้นลงผมก็จะใช้ การเรียกด้วยสรรพนามสั้นๆว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็แล้วกันนะครับ ก็เริ่มต้นที่ คุณยิ่งลักษณ์และสามีเนี่ยนะครับได้ไปร้องต่อศาลปกครองกลางครับกรณีที่ตัวของคุณยิ่งลักษณ์เองนั้นนะฮะ ถูกนะครับให้ชดใช้เงินนะที่คาดว่าจะเป็นความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังได้ยึด แล้วก็อายัดทรัพย์นะฮะของคุณยิ่งลักษณ์นะครับเพื่อที่จะนำไปขายทอดตลาดเพื่อที่จะนำเงินนั้นมาชดใช้นะฮะเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามคำสั่งของเอ่อ กระทรวงการคลังนะครับ เป็นคำสั่งของกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นไปตามประกาศนะครับของเอ่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะคือเรื่อง ของกรมบังคับคดีครับซึ่งก็ยังมีหน่วยงานปฏิบัติอีกหลายหน่วยงานนะครับที่จะไปยึดแล้วก็อายัดทรัพย์ไว้พร้อมที่จะขายทอดตลาดเนี่ยนะครับก็ รวมถึงนะครับเรื่องของ การที่ สามีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ซึ่งได้ร้องร้องขอกันส่วนนะในฐานะที่เขาเป็นเป็นผู้มีส่วนร่วมในทรัพย์สินเนี่ยนะเขาก็ร้องไปที่กระทรวงการคลังครับในขณะนั้นนะแต่กระทรวงการคลังก็ยกเลิกคำร้องของเขาไป อันนี้ก็น่าจะเป็นที่มาที่ไปคร่าวๆสั้นๆนะครับของเรื่องที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ครับ เมื่อเอ่อเรื่องถูกร้องไปที่ศาลปกครองกลางน่าจะเป็นศาลปกครองกลางนะครับนะเพราะว่าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับศาลปกครองกลางก็ใช้เวลาระยะหนึ่งผมไม่ได้ตามไปดูเขาว่าท่านใช้เวลานานขนาดไหนแต่ในที่สุดนั้นศาลปกครองกลางก็มีคำพิพากษาออกมานะครับ ก็ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาซึ่งผมจะขออนุญาตพูดเป็นภาษา ชาวบ้านชาวบ้านครับคือภาษาชาวบ้านกับภาษากฎหมายเนี่ยมันอาจจะต่างกันนะครับผมก็จะพูดเป็นภาษาชาวบ้านตามที่ผมสรุปได้ครับ ศาลปกครองกลางนั้นมีคำพิพากษาว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะไม่ต้องชดใช้เงินนะฮะที่เป็นเงินสินไหมเนี่ยทดแทน จำนวนที่เรียกเรียกเก็บมาที่คุณยิ่งลักษณ์นั้นอยู่ที่ สามหมื่น นะฮะ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทกับอีก สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันยี่สิบแปด บาทครับ ศาลปกครองกลางบอกว่าไม่ต้องชดใช้เงินจำนวนนี้ นอกจากนะมีคำพิพากษาไม่ต้องชดใช้เงินจำนวนนี้แล้วศาลปกครองกลางยังเพิกถอนคำสั่งของกระทรวงการคลัง นะครับแล้วก็ยุติการนำทรัพย์สินนะครับ ที่ได้ยึดและอายัดไปเนี่ยนะไปขายทอดตลาดครับ รวมถึงได้เพิกถอนคำสั่งนะของกระทรวงการคลังที่ไปยกเลิกคำร้องของสามีของคุณยิ่งลักษณ์ตามที่ผมได้กล่าวมาเมื่อตอนต้นเนี่ยนะครับ นี่เป็นคำพิพากษาของศาลปกครองกลางโดยสรุปนะครับ หลังจากนั้นกระทรวงการคลังกับพวกอีกรวมกันแล้วเก้าคนในขณะนั้นนะครับ ก็ไปยื่นนะอุทธรณ์ครับ นะก็อุทธรณ์ก็ยื่นไปที่ศาลปกครองสูงสุดนะครับ ศาลปกครองสูงสุดก็ใช้เวลาในการพิจารณาเรื่องนี้ก็หลายเดือนเหมือนกันนะครับ จนในที่สุดครับศาลปกครองสูงสุดก็มีคำพิพากษาออกมาเมื่อวานนี้ครับแต่ว่าเข้าใจว่า คำคำพิพากษาของศาลนั้นน่าจะมีมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเพิ่งจะนำมาแถลงต่อสื่อมวลชนหรืออย่างไรผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าได้มีการแถลงคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดออกมาเมื่อวานนี้ซึ่งก็เป็นที่สนใจของบรรดาสื่อมวลชนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ โดยสรุปคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาแก้ครับ แก้คำสั่งของศาลปกครองกลางนะครับให้ อดีตนายกหรือให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ชดใช้นะความเสียหายเฉพาะ ในส่วนของการระบายข้าวที่เรียกว่าการระบายข้าวแบบ จี ทู จี เนี่ยนะครับซึ่งในส่วนนี้มีค่าเสียหายรวมอยู่ที่ สองหมื่นห้าสิบเจ็ด ล้านบาทกับอีก เจ็ดแสนสองหมื่น สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ นะก็อันนี้คือคำสั่งของศาลคือคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะครับให้คุณยิ่งลักษณ์นั้นชดใช้เงินจำนวนนี้ นะแล้วก็ แต่ว่าศาลนั้นนะครับไม่ได้ให้ชดใช้ทั้งทั้ง สองหมื่น นะกว่าล้านบาทเนี่ยนะครับเพราะว่าศาลเนี่ยสั่งให้ชดใช้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินจำนวนดังกล่าวเมื่อกี้นี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินจำนวน สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยก็เป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้าน กับมีเศษอีกประมาณ แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับ สาเหตุที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งดังกล่าวนี้นะครับนะที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับนะก็มีเหตุผลนะครับนะเพราะว่า ศาลปกครองสูงสุดนั้นเห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ในระหว่างที่มีการดำเนินการเรียกว่าขายข้าวนะแบบ จี ทู จี เนี่ยนะครับคุณยิ่งลักษณ์ มีคำสั่งนะหรือดำเนินการในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นประธานกรรมการนโยบายข้าวครับ เพราะฉะนั้น การใช้อำนาจของคุณยิ่งลักษณ์นั้นก็ถือว่าเป็นการใช้อำนาจนะทางปกครอง นะซึ่งศาล มีความเห็นว่าเป็นการใช้อำนาจทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะศาลท่านก็บอกว่าปปช.และสตง.เนี่ยได้เคยทำหนังสือเตือนนะคุณยิ่งลักษณ์ไปว่ามันอาจจะมีการทุจริตครับแต่ว่า คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับก็ เพิกเฉยครับ ไม่มีการดำเนินการใดๆครับนะเพื่อที่จะระงับยับยั้งศาลเห็นว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับนะแล้วก็ศาลเห็นว่า ทำให้เกิดความ เสียหายต่อประเทศชาตินะเป็นเงินจำนวนมากถึง สองหมื่น กว่าล้านบาทตามที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับแล้วก็ศาลเห็นว่าไม่มีเหตุผลอันใดที่จะ ยกเลิกความผิดดังกล่าวนั้นนี่ก็เป็น บทสรุปของคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะครับครับ นะนั่นคือสิ่งที่ผมสรุปได้นะครับก็ถ้าท่านเห็นว่ามันยังไม่มีรายละเอียดพอที่ท่านต้องการก็สามารถเข้าไปเสิร์ชหานะดู รายละเอียดทั้งหมดของคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดได้นะครับครับทีนี้ก็มาถึงบทวิเคราะห์ของผมครับก็คือความเห็นของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ผมก็มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่หลายประการด้วยกันครับจะแยกเป็นข้อๆแล้วก็นำมาเล่าให้ท่านฟังดังต่อไปนี้นะครับข้อหนึ่งครับ ผมเห็นว่านะครับ คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดดังกล่าวนั้นนะครับนะก็ทำให้คดีความรับผิดชอบนะครับทางละเมิดของคุณยิ่งลักษณ์นั้นเป็นอันสิ้นสุดลงนะครับ ซึ่งหลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับต่อไปนั้นก็จะเป็นบทบาทเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังครับซึ่งจะต้องแจ้งคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนั้นให้กับคุณยิ่งลักษณ์ได้ทราบเพื่อที่จะให้คุณยิ่งลักษณ์นั้นมาชำระตามคำสั่งของศาลนะครับแล้วก็ในห้วงเวลาที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์นะไม่มาครับตามห้วงเวลาที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับกระทรวงการคลังนั้นก็มีอำนาจที่จะไปฟ้องศาลปกครองในอีกคดีหนึ่งได้นะครับ ครับนี่คือความเห็นประการที่หนึ่งของผมนะครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณยิ่งลักษณ์ทราบแล้วหรือไม่ทราบจะเป็นด้วยการ มีเจตนาของกระทรวงการคลัง นะหรือเจตนาของนายกนะซึ่งก็คือนายกแพทองธารซึ่งใครๆก็ทราบดีว่านายกนั้นเป็นหลานของคุณยิ่งลักษณ์นะมันมีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับที่อาจจะมีการดึงเรื่องนี้ไว้ทำให้ช้าลงนะครับถ้านะมีการดึงเรื่องนี้ทำให้ช้าลงหรือมีเจตนาที่จะไม่แจ้งคำ พิพากษาของศาลปกครองสูงสุดให้กับคุณยิ่งลักษณ์ทราบนั้นก็อาจมีความเป็นไปได้นะครับที่ทั้งสองคนคือทั้งนายกและทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นอาจจะถูกฟ้องในข้อหาละเลยการปฏิบัติหน้าที่ครับก็กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแหละครับเรื่องนี้มันก็มีการควบคุมกันทางกฎหมายอยู่ด้วยนะครับ ในประการที่สองครับที่เป็นความเห็นของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเห็นด้วยครับ <laughs> เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง ที่ให้ ยกเลิกการที่จะไปคิดเงินคิดทองค่าความเสียหายกับคุณยิ่งลักษณ์ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าเหตุผลของศาลปกครองกลางนั้นเป็นเหตุผลที่มีเหตุมีผลครับแล้วก็ เป็นลอจิกนะฮะที่ฟังได้นะครับสมเหตุสมผลนั่นเองครับคือผมอ่านแล้วนะครับศาลปกครองกลางเนี่ยท่านเห็นว่าไอ้คดี โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับมันมีคนที่เกี่ยวข้องหลายคนครับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือคุณยิ่งลักษณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรือรัฐมนตรีช่วยซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็ ติดคุกตามคำพิพากษาของศาลไปเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีข้าราชการในระดับล่างๆที่เกี่ยวข้อง นะรวมไปถึงเรียกว่านักธุรกิจนะที่เป็นเอกชน นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีคนเกี่ยวข้องหลายคนเนี่ยนะครับการที่จะไป ให้ความเสียหายที่ที่เขาคาดว่ามันเกิดขึ้น สามหมื่นห้าพัน นะ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับนะคุณยิ่งลักษณ์จะต้องไปชำระนะไปจ่ายเพียงคนเดียวนั้นศาลท่านก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ยุติธรรมหรือไม่เพราะว่าเรื่องนี้มันควรจะไปแจกแจงครับว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องตรงไหนนะมีความรับผิดชอบยังไงหนักหนาสาหัสยังไงหนักเบาไม่เท่ากันจากนั้นก็จึงจะไปเรียกว่าช่วยกันนะครับไปช่วยกันคือไปแบ่งหนี้เนี้ยออกไปให้กับคนต่างๆเหล่านั้นครับจะต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยไม่ใช่เอาหนี้ทั้งหมดมาให้กับ คุณยิ่งลักษณ์เพียงคนเดียว เรื่องนี้ผมอ่านอ่านและสรุปความได้อย่างนี้นะศาลท่านก็เลยยกไงยกว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องชดใช้เงินจำนวน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด กว่าล้านบาทที่เขาคาดกันว่าเป็นความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวเรื่องนี้ผมจึงเห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลปกครองกลางนะครับ นะครับ ต่อมาครับประการที่สาม นะผมยังเห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดครับ ที่ได้แก้คำพิพากษาของศาลปกครองกลางไปเนี่ยนะครับ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เเรื่องนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มันมีคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญานะสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งได้มีคำพิพากษาไปแล้วนะครับหลายท่านคงจำได้ครับว่าศาลฎีกานั้นตัดสินคดี คุณยิ่งลักษณ์และคนที่เกี่ยวข้องในวันที่คุณยิ่งลักษณ์หลบหนีออกไปต่างประเทศในวันเดียวกันนั่นแหละครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญานั้นตัดสินนะหรือคำมีคำพิพากษาลงโทษนะคุณยิ่งลักษณ์นะจำคุกห้าปี แล้วก็ลงโทษรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะรัฐมนตรีช่วยนะแล้วก็ภาคเอกชนนะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะกี่ปีผมจำไม่ได้แล้วแต่ก็เป็นจำนวนหลายปีพอสมควรครับถ้าติดคุกติดตารางกันไปครับจนบัดนี้นะนะพอ พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นบุคคลเหล่านี้ก็ออกมาติดคุกนอกเรือนจำกันนะเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเรื่องนี้เรื่องโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับ นะโดยเฉพาะในประเด็นของการระบายข้าวแบบ จี ทู จี เนี่ยนะครับตีกรอบเข้ามาให้แคบลงเอาเฉพาะเรื่องการระบายข้าวแบบ จี ทู จี เนี่ยนะครับศาลอาญานะครับหรือมันมีความผิดทางอาญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดย ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะครับแน่นอนครับโดยส่วนใหญ่นั้นคดีประเภทนี้ผมไม่ใช่นักกฎหมายนะแต่ก็พอทราบมาว่าคดีประเภทใดก็ตามถ้ามันมีความผิดทางอาญานั้นและถ้าคดีนั้นมันมีการเรียกร้องนะ การชดใช้เงินที่เป็นคดีทางแพ่งด้วยมันก็มักจะโดนคดีทางแพ่งไปด้วยครับ มันเป็นตรรกะอย่างนี้อยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่นะและผมก็เห็นว่าการที่ศาลปกครองสูงสุดนั้นท่านตีกรอบคือท่านก็ ก็ก็ก็เห็นด้วยครับกับคุณกับศาลปกครองกลางครับที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องไปชดใช้เงิน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านกว่าบาทนั้นแต่ให้มาชดใช้นะเงินเฉพาะในส่วนที่เป็นเรื่องเป็นความผิดเกี่ยวกับการระบายข้าวแบบ จี ทู จี นะเพราะว่ามันได้มีคำพิพากษาของศาลไปแล้วครับติดคุกติดตารางกันไปแล้วงั้นโดยตรรกะเรื่องนี้จึงมีความสมเหตุสมผลนะครับแล้วผมมองว่าศาลท่านก็มีความเมตตาต่อคุณยิ่งลักษณ์นะนะคือวงเงินจากความเสียหายที่เกิดจากการระบายข้าว จี ทู จี เนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่ สองหมื่น กว่าล้านบาทครับแต่ว่าศาลท่านก็มีเมตตาที่จะ ให้ชำระให้ชดใช้หนี้เนี่ยเพียงแค่ครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะจาก สองหมื่น กว่าล้านก็เหลือแค่หมื่นกว่าล้านผมถือว่าศาลมีความเมตตาครับนะฮะผมจึงเห็นด้วยนะกับคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับ ครับ ทีนี้ในประการที่สี่นะฮะที่เป็นความเห็นของผมเนี่ยนะครับผมเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นการชดใช้เงินนะตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด เมื่อวานนี้ หรือถ้าสมมุติว่านะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเกิดยังไม่พอใจคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดแล้วถ้ามันมีช่องทางที่จะต่อสู้เรื่องนี้ได้และคุณยิ่งลักษณ์มอบหมายให้ทนายประจำตัวดำเนินการต่อสู้ในเรื่องนี้ครับก็ตามหรือ นะก็เรื่องที่คุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยหลังจากที่คุณทักษิณกลับเข้ามานำร่องแล้วเนี่ยนะครับซึ่งก็พูดกันมาตลอดครับว่าจะกลับเดือนนู้นเดือนนี้แต่สถานการณ์เนี่ยนะครับมันยังไม่อำนวยให้คุณยิ่งลักษณ์สามารถเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยได้นี่นะครับ ประกอบกับเมื่อวันสองวันนี้นะซึ่งนายกแพทองธารเดินทางไปต่างประเทศคือไปอังกฤษนะกับราชรัฐโมนาโกเนี่ยมันก็มีข่าวซุบซิบกันหนาหูว่าเอ๊ะ คุณคุณแพทองธารนายกเนี่ยควรไปหรือไม่และสุดท้ายนั้นมันก็มีข่าวมาว่านายกแพทองธารนั้นก็ ไปพบกับอาคือคุณยิ่งลักษณ์ด้วยผมจึงไม่ทราบว่าการเดินทางไปอังกฤษของนายกแพทองธารนั้นนะ เจตนาจะไปทำประโยชน์ให้เกิดชาติบ้านเมืองเป็นหลักสำคัญหรือว่ามีเจตนาที่จะไปพบกับคุณยิ่งลักษณ์เป็นหลักสำคัญมากกว่าอันนี้คนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูมากนะครับครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้องจ่ายเงินชดใช้หมื่นกว่าล้านหรือการที่จะสู้คดีความกันต่อหรือการเดินทางกลับมาประเทศไทยของคุณยิ่งลักษณ์ก็ตามเนี่ยนะโดยส่วนตัวผมเห็นว่าทั้งสามเรื่องเนี่ยนะครับมันเป็นอิสระต่อกันนะ มันเอามาเชื่อมโยงกันเอามาเป็นเหตุเป็นผลกันไม่ได้ครับ นะผมขอขยายความนิดหนึ่งครับหมายความว่าถ้าเอาเรื่องที่ศาล ศาลศาลปกครองสูงสุดนะครับสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เงินนะให้กับกระทรวงการคลังหมื่นกว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ เอาไปโยงกับเรื่องของการที่จะเดินที่คุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ถ้าศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาอย่างนี้ก็จะส่งผล กระทบต่อการเดินทางกลับมาประเทศไทยของคุณยิ่งลักษณ์ครับเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นมีคดีนะที่เป็นผู้เอ่อเรียกอะไรครับเป็นนักโทษนะถูกศาลสั่งจำคุกห้าปีแล้วยังมีคดียึด คดีต้องชดใช้เงินอีกก็หมายความว่ามันปิดหนทางการเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยของคุณยิ่งลักษณ์หรือไม่ ก็ต่างคนต่างความเห็นนะครับแต่โดยส่วนตัวนั้นผมเห็นว่าเรื่องนี้มันอาจจะเอามา โยงกันไม่ได้ คือการที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เงินหมื่นกว่าล้านบาทเนี่ยนะครับจะเอามาเป็นสาเหตุว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ลำบากละคุณยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยยากขึ้นแล้ว นะ ผมว่ามันอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับนะกับคำพิพากษาของศาลปกครองกลางนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นคนละส่วนกัน นะคุณยิ่งลักษณ์เป็นคนไทยครับเกิดในไทยมีบัตรประชาชนไทย นะครับ ย่อมมีสิทธิ์ในการที่จะเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยเมื่อไหร่ก็ได้ครับ นะกลับเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ครับนะไม่มีใครไปบังคับว่าให้กลับหรือไม่ให้กลับ นะหรือจะเอา คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่พิพากษาให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เงิน หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนั้นมาเป็นเงื่อนไขว่าถ้าเป็นอย่างนี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่สามารถกลับประเทศไทยได้นะผมว่ามันไม่สมเหตุสมผลครับ นะคุณยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยเมื่อไหร่ก็ได้ครับเพียงแต่ว่า นะคุณยิ่งลักษณ์จะต้อง ปฏิบัติตามนะหรืออยู่ภายใต้กฎหมาย นะกฎหมายใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์ต้องปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามหมายความว่าถ้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาไปแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์กระทำความผิดนะ ในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ การระบายข้าวแบบ จี ทู จี แล้วก็สั่งตัดสินจำคุกคุณยิ่งลักษณ์ห้าปีถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับเข้ามาในประเทศไทยคุณยิ่งลักษณ์ต้องยอมรับคำพิพากษาของศาลฎีกาในกรณีนี้ หรือ ศาลปกครองสูงสุดที่มีคำสั่งว่าคุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เงินให้กับกระทรวงการคลังจากความเสียหายในเรื่องเดียวกันคือการระบายข้าวแบบ จี ทู จี เนี่ยหมื่นกว่าล้านบาทนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องยอมรับในคำพิพากษาของศาลด้วยนะครับถ้าอย่างนี้แล้วก็ได้ครับ ก็เดินทางเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะ ก็ว่ากันไปตามกฎหมายแต่ถ้านะครับคุณยิ่งลักษณ์คิดที่จะทำแบบพี่ชายคือคุณทักษิณที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวอย่างนะเป็นกรณีศึกษาเป็น case study หนึ่งที่เห็นว่าเรื่องราวมันไม่ได้จบลงง่ายๆถูกไหมครับ เพราะว่าผมเคยวิเคราะห์ไปว่าครับนะเรื่องราวของคุณทักษิณนะไม่ว่าจะเป็นการส่งตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจอย่างยาวนานถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนั้น นะผมว่ามันเกิดจากฝีมือของมนุษย์นะหรือที่ผมเรียกนะว่า handmade ครับ ที่จะทำนู่นทำนี่มาเป็นองค์ประกอบ นะเพื่อที่จะใช้เป็น สิ่งที่จะสามารถนำให้ นำนำคุณทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจได้แล้วก็อยู่ที่นั่นนะครับนานมากเลยหกเดือนหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับ มันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันมนุษย์ทำขึ้นมาเนี่ยถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมานั้นมันก็มีช่องโหว่มีช่องว่างที่มันจะถูกจับได้อยู่ตลอดเวลาครับและเรื่องนี้นะมันก็กำลังจะได้รับการยืนยันนะจากการ ไต่สวนของ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะในเดือนมิถุนายนเดือนหน้านี้ในวันศุกร์ที่ สิบสาม อยู่แล้วไงครับถ้าเกิดคุณยิ่งลักษณ์จะทำแบบนั้นผมว่าอย่าไปเสี่ยงทำเลยครับไม่มีประโยชน์แล้วครับ นะอย่าไปเสี่ยงทำครับแล้วก็ยิ่งล่าสุดนั้นหลังจากมีคำพิพากษาของศาลปกครองสองศูนย์ออกมาแล้วมีข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นโต้ โต้ในทำนองว่าตัวคุณยิ่งลักษณ์เองนั้นได้รับความไม่เป็นธรรมซ้ำซ้อน นะ คือหมายความว่า คุณยิ่งลักษณ์เห็นว่านะอาจเห็นว่าการที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาตัดสินจำคุกคุณยิ่งลักษณ์นั้นก็เป็นความ ไม่ยุติธรรมหนึ่งครั้งละ ต่อมาอีกครั้งหนึ่งก็คุณยิ่งลักษณ์เห็นว่าการที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้คุณชดใช้ให้คุณยิ่งลักษณ์ชดใช้หนี้ถึงหมื่นกว่าล้านบาทนั้นก็เป็นความไม่เป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นความ ไม่เป็นธรรมซ้ำซ้อนสองอย่าง ผมว่าเรื่องนี้นะครับมันก็ มันไม่น่าจะพูดอย่างนั้นได้นะพูดนะพูดได้ครับแต่ว่าผมว่าสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์พูดออกมาเนี่ยนะครับที่เป็นการตอบโต้นี้ย่อมไม่เป็นผลดีต่อตัวคุณยิ่งลักษณ์อย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของผมนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตาม นะคำสั่งนะครับของ ศาลที่มีคำสั่งหรือมีคำพิพากษาออกมาที่เกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์ได้ครับผมว่าแนะนำนะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้ามาในประเทศไทยในขณะนี้เพราะว่าถ้าเข้ามานั้นมันจะกลายเป็นประเด็นปัญหาอย่างแน่นอนครับไม่ว่าสถานการณ์ในขณะนี้พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมีอำนาจบริหารอยู่ในมือมีนายกรัฐมนตรีคือคุณแพทองธารซึ่งเป็นหลานในไส้ของคุณยิ่งลักษณ์มีพี่ชายคือคุณทักษิณซึ่งเป็นสทรที่ดูเหมือนว่าจะมีอำนาจอยู่นะอย่างเต็มที่ในขณะนี้ก็ตามครับแต่ว่า นะผมแนะนำว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ยอมรับนะในกติกาในคำพิพากษาของศาลนั้นก็ น่าจะการเข้ามานั้นน่าจะมีปัญหาแล้วก็จะมีความลำบากมากยิ่งขึ้นครับ ผมว่าโดยส่วนตัวนะครับคุณยิ่งลักษณ์ในฐานะของอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะครับซึ่งไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยห้า โทษเดี๋ยวกันนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด ที่ถูกปฏิวัติเนี่ยนะครับ มันก็ผ่านมาสิบปีละสิบกว่าปีแล้วนะครับ นะก็ก็คุณยิ่งลักษณ์ก็มี ทรัพย์สินเงินทองอยู่แล้วครับมีบ้านพักอยู่ในอังกฤษก็มีนะผมว่าไม่จำเป็นแล้วครับที่ จะต้องเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้อยู่ครับอยู่ที่นั่นก็น่าจะสุขสบายดีครับนะเงินทองก็มีใช้มีบ้านอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างเดียวเท่านั้นคือก็ไม่ได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกับบรรดาครอบครัวญาติมิตรในเมืองไทยเท่านั้นเองครับแต่ว่าถ้าถ้าเกิดคุณยิ่งลักษณ์ยังทำใจไม่ได้ผมก็แนะนำว่าไม่ต้องมาครับและอย่างหนึ่งในขณะนี้นะครับสถานการณ์ความเป็นอยู่ของคนไทยในขณะนี้มันไม่ได้อยู่ดีมีสุขนะครับ นะสถานการณ์เศรษฐกิจก็แย่ลงครับนะจนกระทั่งหลายคนพูดว่าเฮ้ยมันจะอยู่กันยังไงเนี่ยนะเงินรายได้ที่มีอยู่นั้นมันก็ชักหน้าไม่ถึงหลังหาเช้ากินค่ำคนไทยก็ลำบากมากขึ้นครับแล้วก็ความลำบากนี้นะมันก็ต้อง จารึกไว้ว่าเป็นความลำบากที่เกิดขึ้นในขณะที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นความลำบากที่เกิดขึ้นในขณะที่นายกรัฐมนตรีนั้นชื่อแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นหลาน นะ ในไส้ของคุณยิ่งลักษณ์เองครับครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับคลิปนี้ก็คงจะพูดคุยกับทุกๆท่านแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ